สุภาษิตบทนี้เป็นคำสอนที่เน้นย้ำถึงความสัมพันธ์โดยตรง ระหว่างความเพียรพยายามกับการเกิดของปัญญา ไม่ใช่ปัญญาที่ได้มาโดยบังเอิญ หรือเป็นแค่พรสวรรค์ติดตัวมาแต่กำเนิดเพียงอย่างเดียว ปัญญาไม่เกิดเอง สุภาษิตบอกชัดเจนว่า ปัญญาไม่ได้อยู่เฉยๆ และจะเกิด หรือไม่ได้มาจากการรอคอย แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่ต้องมีการลงมือทำ ความเพียรคือปัจจัยหลัก หมายถึงการประกอบความเพียร การลงมือกระทำ การฝึกฝน การอบรม การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและจริงจัง ไม่ว่าในด้านใดก็ตาม ความเพียรนี้คือเชื้อเพลิงที่จุดประกายให้ปัญญาบังเกิด ปัญญาในที่นี้ไม่ได้จำกัดแค่ปัญญาทางโลก เช่น ความรู้ทางวิชาการ หรือความฉลาดในการแก้ปัญหาชีวิต แต่รวมถึงปัญญาทางธรรมด้วย เช่น ปัญญาที่เกิดจากการเจริญสติ การทำสมาธิ และการเห็นแจ้งในความจริงของสรรพสิ่ง วิปัสสนาปัญญา การประยุกต์ใช้ในชีวิต ในการเรียนและการทำงาน หากเราต้องการมีความรู้ความสามารถมากขึ้น ไม่ใช่แค่อ่านตำราแล้วจะเก่งขึ้นทันที แต่ต้องลงมือฝึกฝน ทำแบบฝึกหัด แก้ปัญหา ลองผิดลองถูกอยู่เสมอ ความเพียรในการฝึกฝนนั่นเอง ที่จะทำให้เกิดความเชี่ยวชาญและปัญญาในการแก้ไขปัญหา ในการพัฒนาตนเอง หากอยากเป็นคนที่มีสติมากขึ้น ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น หรือมีความเข้าใจชีวิตที่ลึกซึ้งขึ้น ก็ต้องหมั่นฝึกฝนสติ ทำสมาธิ พิจารณาธรรมอยู่เสมออย่างต่อเนื่อง ความเพียรในการปฏิบัติธรรมนี่แหละ ที่จะนำไปสู่ปัญญาที่แท้จริง เผชิญปัญหา เมื่อเจอปัญหา แทนที่จะท้อแท้ การใช้ความเพียรพยายามในการคิดวิเคราะห์ หาทางออก ลองแก้ไข และเรียนรู้จากความผิดพลาด ก็จะทำให้เกิดปัญญาในการจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นในอนาคต